สวัสดีเจ้า ก่อนอื่นสมศรีก็จะมาขอบคุณ F C ทุกๆคนเจ้า ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้สมศรีเนาะ สมศรีจะมีวันนี้เลยถ้ามี ปีปีป้าป้านาอา ที่กดไลค์กดแชร์และดูสมศรีเนาะ ขอบคุณสองหมื่นหกพันคนเจ้า ขอบคุณมากๆเลยเจ้า วันนี้สมศรีกะ <laughs> สุมาแหมว่า ว่าจะมาไล่สดตอนสองทุ่มได้ไล่อะเนาะเพราะว่าวันนี้ อ่าแม่ยายไปจัดงานวันเกิดลูกบ่าว สมศรีต้องไปงานวันเกิดลูกบ่าว เดี๋ยวสมศรีจะถ่ายวิดีโอมาให้พอเนอะ <laughs> ว่าจะมาไล่สด อาทิตย์แล้วก็ไม่ได้ไล่อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ไล่หำว่า คุณสามีบอกตะกี้อ้าวต้องไปงานวันเกิดลูกบ่าวอ้าวลูกบ่าวเกิดตั้งแต่วันวันที่สิบแปดแล้ว แต่มันไปโรงเรียนไง แต่วันนี้มันวัน วันอะไรอย่างนี้วันนี้วันนี้มันเป็นวันติดเนาะมันกลับมาแล้วไง ก็เลยต้องไปจัดงานวันเกิดให้ลูกบ่าว นะพี่สุมาทุกๆคนด้วยนะเจ้า ชมสตรอเบอรี่ จานนี่เจ็ดสิบห้าบาท <laughs> หวานหวานมากินกัน อืม จาง จานนี้สิบเจ็ดสิบห้าบาท <laughs> สมศรีก็เลยต้องมาอัดคลิปก่อนก่อนจะไปงานวันเกิดเลย ก็เลยจะมา จะกินอันนี้อวดไปด้วยเนาะ <laughs> มันมีรสชาติอ่ะ มันจางๆ งามไหนมีลายสักลาย พอหันละ อารมณ์น้อยไป สุมาเตอะ งามได้มีลายสักลาย สตรอเบอรี่จานเนี่ย นางนี่ลูกบ่าวรับ สมศรีหยุดงาน เดี๋ยวผูกจะพาไปแอวในเมืองเด้อ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว อะไรอย่างก็นะ ถนนคนเดินกับช็อป shopping center ห้าง <laughs> ขี่รถขี่ไปผูกอ่ะ คุณสามีไปทำงาน คุณสามีเป็นได้หยุดงานวัน วันพุธปุ่น เขายังทำงานกันอยู่ แต่สมศรีไปทำงานวันอังคารหน้าปุ่น สมศรีนะเริ่มทำงานอังคารหน้า สมศรีจะไปบ้านแม่เฒ่าวันพฤหัส อ่ะบางคนว่าสมศรีขยัน มันขยันหรอกแต่มันจำเป็นที่ต้องเนี่ย มันอดได้เนาะ เนี่ยการบ้านเนี่ยมันอดได้ บ้านเนี่ย นอนหลับ <laughs> สมศรีอดมาถึงสองเดือนกันแต่ไปกลับบ้านมาเนาะมาจากบ้านวันที่ยี่สิบแปดมกราเนาะสมศรีกลับมา สมศรีก็รับหูรับตาไว้จะไหลเป็นเดือนสองเดือน <laughs> พอในกำลงหูลงตา ใจมันส่องหน้าหนาวแต่มันทึบบนนี้แดดมันออกแล้ว มันต้องเก็บมันต้องเก็บมันต้องกวาดอะทำเก็บกวาดแล้วมันทนได้ <laughs> พอไปทางใดมันอึมครึมหมดมันแหละฝ้ามืดแบบฝ้ามืดมัวหมองนะ <laughs> บ้านนะ ทำได้ทำความสะอาดนะมันทำ ผมสีอดมาตั้งสองเดือนกันยังแล้วเลยนะบ้านเนี่ย เก็บไปทีละน้อยทีละน้อยอ่ะ หยุดหลายวันนะกว่าจะได้ไปเป็นแม่เฒ่าวันปุ่นวันพฤหัสปุ่น <laughs> เจ้ามาตื่นขึ้นมากับมูจะเนี่ยหยัง นอนกำลับ <coughs> สมศรีเป็นคนที่นอนหลับ นอนวันสักเตี่ยเนาะแต่ถ้าหัวค่ำเนี่ยจะนอนละสักทุ่มหกโมงนี่สมศรีจะรับละ นอนเร็วตื่นเร็ว ตีสี่ตีห้าตื่นอะตื่นมามันก็นอนรับแหละพอสมศรีย่ามอะไปทำงานดีกว่า สมศรีก็ทำความสะอาดบ้าน <laughs> จะมานอนเล่นโทรศัพท์อย่างเปิดนิ่มเมีย มันจะโคตรตัวเก่าละ พอคุณสามีก็รับคนบึกบึกบึก ตื่นสิบโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงวะ สมศรีนั้นจะนอนตื่นสิบโมงแปดโมงเจ็ดโมงอย่างเปิดมันตั้งเมียดีสี่ดีห้ามันตื่นอะ <laughs> ดีสี่ดีห้าตื่นอะ จะอีจะเนยขนาดมันก็ตื่นอะแค่ตามันเนี่ย ตาก็ใจนี่นะมันต้องรับยังเปิดฟองอะ คนที่นอนรับนี่โจกดีที่สุดอะสมศรีนี่นอนรับ จะรับก็รับหัวค่ำนี่รับ จะมานั่งอู้เฮียก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวไปบ้านแม่ท่าเดี๋ยวจะไปบ้านแม่ใหญ่มันจะอย่างอะ แล้วเวลาให้ชั่วโมง กว่าลูกกว่ามูมูปีปีคิดถึง <laughs> สมศรีก็จะมานั่งอู้เฮียก่อน ยำแล้วน่ะเก็บบ้านน่ะเดี๋ยวจะมาเก็บในห้องในห้องนั้นไม่ได้เก็บแต่เก็บผ้าเก็บครัวนี่แหละ หน้าหนาวก็ต้องเก็บเสื้อผ้าไว้แฮมตี้หนึ่งเพราะว่ามันเต็มเนาะ ชีวิตเมืองนอกแล้วมันจะสบายนะ มันอยู่กับได้อยู่ว่าเก็บเสื้อผ้าตัวผมบอกต้องมาเก็บเสื้อผ้าผัวแหมมันหนักเนาะ เสื้อผ้าหนาวๆอ่ะขนออกมา พอถึงหน้าฮ้อนปุ๊บก็ต้องขนกลับเข้าไปไว้ กลับไปไว้อันตี ก็เอาเสื้อผ้าตีหน้าฮ้อนออกมาเรากับเนี่ย <laughs> ต้องมีสปาสเปดรองทงรองเท้าต้องเก็บไว้ แต่มันก็ยังฮ้อนแต่นะมันยังฮ้อนดีเตี่ย แต่ก็มันก็ต้องเริ่มเก็บแล้วอะเพราะว่ากำเดียว กำเดียวถ้าสมมุติว่า เพราะว่ามันหยุดงานดีกว่า <laughs> ยังฮ้อนดีเตี่ย ฮ้อนฝรั่งอะแต่หนาวเฮา แต่บางส่วนมันต้องเก็บแล้วไง ผ้าพันคงพันคอ ผ้าพันคงพันคออ่ะก็ต้องเก็บไว้ มันหายหนาวแล้ว สำหรับฝรั่งอ่ะ <laughs> สมศรีเอายาของขวัญให้ลูกบ่าววะยังหูเตี่ย ถ้ามีคนถามยังหูเตี่ยเฮ้ยสตางค์ซื้ออย่างให้มันก็จะถูกใจมันเป็นวัยรุ่นเนาะ เอาสตางค์ซื้อสองเฮือปอ ปอมันซื้อหม้อเฮือได้หม้อ สมศรีก็กินสปาสเปนี่แหละสมศรี สมศรีก็จะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนี่แหละเจ้า เดี๋ยวสมศรีจะไปงานวันเกิดลูกบ่าว สมศรีก็ไม่ได้ไลฟ์สดแถมเมื่อวันนี้เนาะ สมศรีก็ขอบคุณทุกคนนะเจ้าเดี๋ยวสมศรีจะไปแล้วนะ <laughs> โอ้ดีหนีหมอหมอสมศรีจะไปแล้วเจ้า คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนเนอะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเจ้า สองหมื่นหกพัน คนที่ ติดตามสมศรีเนาะสมศรีก็ขอบคุณเจ้า ถ้ามีปีปี เอฟ ซี ทุกคนก็คงจะมีวันนี้เนาะคงจะมีสมศรี ขอบคุณขอบคุณผู้จะขอบคุณจะได้ขอบคุณด้วยใจจริงๆเจ้าขอบคุณคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปบ้านแม่ใหญ่เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้พอเนาะ ขอบคุณทุกคนเจ้ากรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจินเนอร์ขอบคุณเจ้าไปแล้ว